สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับ บรรยากาศ ตอนเช้าใน การเดินทางไป ทำงานนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้ขี่ sr สี่ร้อย ไปทำงานนะครับ ก็ไม่ได้ขี่มา สักระยะแล้วนะครับ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ก็เอามาไล่เขม่าออกบ้างนะฮะ ตอนนี้ เอส อาร์ ระยะไมล์ของผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ โดยประมาณ ยังไม่มีอาการ ควันไหลนะฮะ อาการก็ ยังไม่มีควันออกนะครับ ก็ดูแลตามระยะนะครับ ระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง คือ เอ่อ เอส อาร์ ที่ผมขี่ส่วนใหญ่ก็ใช้ใน เอ่อกรุงเทพนะครับ ก็มีออกทริปไปต่างจังหวัดบ้างนะครับ ก็จะเซตไว้ว่า หนึ่ง ขี่ไปครบ สามพัน กิโล ก็จะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่ง หนึ่งครั้งนะฮะ ก็ ทำแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็รู้สึกว่า เครื่องยนต์ตั้งแต่ใช้มายันจะ แปดหมื่น กิโลยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าทุกทุกอย่างขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับ ก็ มี จูบท้ายกันนิดหน่อยนะครับเบรกกระทันหันนะฮะขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าขับกันค่อนข้างเร็วนะฮะ ให้ดีทิ้งระยะห่างไว้สักหน่อยไม่ต้องไปจี้เยอะก็ได้ครับ เพื่อความปลอดภัยของ ของตัวเราเองนะครับ แล้วก็ ป้องกันอุบัติเหตุนะฮะ เสียเวลาครับ แล้วก็อาจจะเสียตังค์ด้วยครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ มอเตอร์ไซค์เราควรมีประกันอุบัติเหตุนะครับ อย่างน้อยก็สามบวกอะฮะ มีไว้ก็ฮะ เกิดอะไรขึ้นมาก็ให้ประกันคุยนะครับ ซ่อมรถเขาส่วนของเราถ้าเป็นสามบวกเราก็ ก็ไปซ่อมเองนะครับ มีตังก็ซ่อม ไม่มีตังก็พักก่อนอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือมีติดไว้ฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่อง น้ำมันโช้คนะครับ เรื่องของซีล น้ำมันนะฮะ ก็ลองเช็คดูนะครับ ว่ามีน้ำมันเอ่อ เยิ้มหรือเปล่านะครับ ถึงระยะก็เปลี่ยนนะครับ เซตระดับน้ำมันโช้คใหม่นะฮะ การขับขี่ฟีลลิ่งมันก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันก็จะส่งผลต่อการขับขี่นะครับ คือแบบ การยุบ การย้วย การเด้ง มันก็จะ แข็งกระด้างนะครับ แล้วก็ ทำให้เราขับขี่รู้สึกว่ามันสะท้านมือนะครับ อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการ รักษา กลไกต่างๆนะครับ ในส่วนของกระบอกโช้คนะครับ ให้อยู่กับเรา หรือมีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะฮะ ก็อย่าลืมเรื่องของน้ำมันโช้คนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของวาล์วนะครับ เรื่องของวาล์วไอดี เพราะวาล์วไอเสีย ตอนแรกๆผมออกมาก็มันเหมือนโรคจิตนะครับ เราก็ระแวงไปหมดเลย เอ่อ มันเสียงดังนะฮะ ร้อนแล้วมันมีเสียงดังเราก็ เฮ้ย มันทำไมรถมันมีเสียงวางวาล์วห่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ พอ พอรู้สึกอย่างนั้นปุ๊บ มันวาล์วดัง การแก้ปัญหาคืออะไรครับ วาล์วห่างก็ไปตั้งวาล์วนะครับ แล้วจริงแล้ว เราเรียกอะไรดีครับ บุคลิกของ เอส อาร์ ดีกว่าเนาะ นะครับ บุคลิกของ เอส อาร์ คือยังไงมันร้อนนะครับ พอร้อนปุ๊บวาล์วมันก็จะดัง นะครับมันเป็นบุคลิกของ เอส อาร์ อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปเป็นกังวลกับเรื่องเสียงของวาล์วเยอะนะครับ การตั้งวาล์วให้ตั้งตามระยะการใช้งานตามคู่มือน่าจะดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นมาผมมาเริ่มรู้ว่าเออมันมันดังด้วยบุคลิกผมก็ ก็ปล่อยปล่อยผ่านนะครับเฉยๆกับการตั้งวาล์วนะครับ จะตั้งก็ต่อเมื่อเปลี่ยนโอลิง ฝาวาล์วเงี้ยฮะเปิดแล้วก็ก็ตั้งหรือจะตั้งก็ต่อเมื่อ อ่า ต้องเปิดเครื่องนะครับต้องเปิดฝาเครื่องอะไรเงี้ยฝาฝาเสื้อเงี้ยก็ ก็จะตั้งตอนนั้นนะครับจะไม่ไม่ไม่ไป ไม่จะไม่กังวลเรื่องของเสียงแล้วก็ไปตั้งนะฮะ ก็เพื่อนๆลองดูครับอันนี้อาจจะเป็น ความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะครับเอ่อ เรื่องพวกนี้ก็แล้วแต่ว่าเราสัมผัสได้แบบไหนนะครับแล้วก็เอาไป ปรับใช้กับ สิ่งที่จะต้องทำกับตัวรถของเราเองนะฮะ ไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงท่อไหมนะครับตอนนี้ท่อผมใช้เป็น เปลี่ยนเป็นท่อ Super Trap นะครับ Super Trap ปลายปิดนะครับ ผมใส่ ใส่แผ่น ไป ยี่สิบแผ่นนะครับ ใส่แผ่นไปยี่สิบแผ่น สุดสุดความยาวน็อตพอดีเลย ไม่ ไม่รู้ว่า ได้ยินเสียงท่อ เข้าไปในวิดีโอหรือเปล่านะครับ ก็ ท่อ trap ผมสองใบแล้วนะครับ ใบแรก อ่าก็เป็นมือสองทั้งคู่แหละฮะ ใบแรก อ่าเปลี่ยนตอนออกรถใหม่เลยได้เปลี่ยนออกรถมาสองเดือนก็เปลี่ยนนะครับใช้มาประมาณ สามปีเกือบสี่ปีมั้งฮะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ เอ่อที่ที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตอนนั้น ขี่ไป ออกทริปที่แก่งกระจานนะฮะที่แก่งกระจานแล้วขากลับกรุงเทพ เอ่อ หูหูยึดท่อมันฉีกครับ ต้องจอดเอาลวดมัดไว้ก่อนนะครับตอนนั้นอยู่แถวแถว อำเภอผากปากท่อราชบุรีนะครับ ก็รัดลวดมาจนถึงกรุงเทพนะครับแล้วก็ มาถึงกรุงเทพปุ๊บก็ จัดการ หาท่อใหม่เปลี่ยนนะครับตอนนั้นก็ซื้อใน ซื้อใน กลุ่ม เอส อาร์ นี่แหละครับ ได้มาตอนนั้นใบใบละ หกพันห้าร้อย ครับ เป็นพี่น้อง อ่า ใน เอส อาร์ ด้วยกันขายให้นะครับ ก็ใส่มาตอนนี้ก็ จะสองปีได้แล้วมั้งครับ สองปีกว่า ตอนนั้นซื้อมามีใยแก้วมาให้ด้วยนะครับ มีใยแก้วให้ด้วย เดิมท่อเดิมที่ Super Trap ใบแรกที่ซื้อมา มันตรง อ่า มันจะเป็นฝอยขัดหม้อนะครับ พันเอาไว้ แต่ว่าใบที่สองได้ใยแก้วมานะครับ ไม่เสียงผมว่าผมชอบใบที่สองมากกว่านะครับ เพราะว่าเสียงมันจะดูนุ่มๆ ทุ้มๆ แล้วก็ไม่ดังนะครับ นี่ฮะท่อจะเป็น Super Trap กลางนะครับ Super Trap มันก็จะมีสั้นมีกลางมียาวนะครับ แต่ของผมจะเป็นตัวกลางโอเค ก็เดี๋ยวจะถึงที่ทำงานแล้วนะครับ วันนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงให้มีกำลังใจในการทำงานกันทุกๆคนนะครับ ก่อนลากันวันนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาส เอ่อ ขี่ เอส อาร์ ไปออกคลิป เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปกับวิถี เอส อาร์ นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม